แตงโมบอก
พอดีคู่หู
ไม่ได้ติดตามเลย
ขุดไม่เป็นนะครับ ก็เลยให้ลูกพี่ลองทำให้ดูนะครับ
หลุดคามือ
เก่งแตกเป่าแตกก็ได้เก่งในกับบริไซ
โอ้ยเดี๋ยว
เอามีดตัดเอาดอก
มันก็อยู่กันยังเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้มาดูความคืบหน้านะครับ
ได้
วันแรกที่เรายกเสาเอกเสาโทนะครับ สำหรับบ้าน
ได้ละ
น้องต้นอ้อลูกพ่อชิดนะครับ
อย่าไปดิ้นมันดู
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวมันเพี้ยน
ให้ยังกันมาดิ
จับระดับบ่
ได้ระดับแล้วเนาะ
ตรงแล้ว
เทปูนเลย
จับระดับตั้ง center
ตรง
ตรงไปนะ โอ้
โน่
ช่างนำเข้าตัวนี้
เออ อินเตอร์มากนะครับ
จากประเทศน้องแสง
โน่
เออ
สร้างจากประเทศน้องแสงคุณเนาะ เดี๋ยวเทปูนละ
นี่
เอาตรงได้เอ้ย
รักตัวหนึ่งมัน ไม่ไปตอบมัน
นะ
เมื่อนี้เท่าตั้งหกเสาเลยป่ะครับ
เอาเหล็กอันนั้นมาท่าน
คันเล็ก
เอาเล็กมาทาง
แบบนี้อย่างเดียว
เล็ก
กันเลย
ก็พอ
มาท่านกับไซเลยเนาะครับเนาะ
ใส่เลย เอาต้นเลย
อันเสาหกต้นนั้น ถ้าอยากให้มันตรงเอา เหล็กยิ่งเอาลวด แล้วก็เทปูนที่หลัง คือบ่ ใช่
จะต้องได้จับหนึ่งโต้แหละ
เอาเหล็ก เหล็กจับใส่
จับขาดจับหนึ่งเลยโต้แหละตั้งแบบนี้ก้อนหมดแล้ว
ตั้งเสาแบบนี้ก่อนน่ะ
อืม
คือบ่อันเอาเหล็กบ่ตั้งเสานี่มันแห้งแล้วมันบ่ล่ะเอาเหล็กนี่เป็นฉากเป็นยังไง แล้วเขาก็เอาเชื่อมเอาแล้วค่อยมาเทปูนใส่บ่ได้บ่
ได้อยู่
เออ
แต่ว่าจับตัวนี้ก็เชื่อมติดกันไปเล่น
เออ
เทียบเสา
ที่หลังเขามาเทปูน
อ๋อเขาตั้งสองเสานี่เป็นแกนก่อนเนาะครับเนาะเป็น
กันได้
เออ
หลักก่อน
เพื่อที่จะเอาตัวอื่นมาตั้งค้ำให้ เชื่อมเหล็กใส่เลย ยิ่งเหล็ก
วันนี้อิฐบล็อกเนี่ยเอามาเทห้องน้ำติ
แมน
โอ้
ห้ามมาสูนนะห้ามมาสูน จนกว่าปูนจะแห้ง
ถ้าล่มมาเดี๋ยวไปเลย
ห้ามซูนว่าซั่น
หลายแผล
เทปูน
นะ
เดี๋ยวเสาไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเสา อีกหนึ่งเสาก็ กำลังจะเทปูนคือกัน
อีกหนึ่งเสาคือห้ามซูน
ห้ามซุนเป็นเด็ดขาด อีกสี่เสาก็กำลังเดินทาง ตกลงเพิ่นมาส่งมื้อนี้ติพี่
เดี๋ยวสมัยส่งมือ
อืม ได้การได้การ เฮาต้องลองอันลองวีซ่าสร้างตัวครับ
เครื่องแล้ว
เดี๋ยวผมสิเก็บตลับเมตรเก็บอัน แนววัด ออกให้เบิดเด้อ
มือสิมาล่องเถอะ
กะเอา <laughs> ใส่สายตาเอานะ
อย่าสิล่องสร้างเถอะ
ใช่ปะ
อ่ะ
เห็นเนาะ เห็นปะเนี่ย เอาคนไหนปะ ตะวันออกตะวันตกตะวันตกตะวันออก เดี๋ยวไป ตะวันออกตะวันตก
นี่
เป็นช่างมีระดับ
ของเราก็มีระดับ เสาของเราจะไม่เท่ากัน ถ้าให้เราทำ <laughs> แต่ตอนนี้ระดับของห้องน้ำก็จะ
เอาขุดขุดขุดให้มันแล้วโอ้
ไม่เท่ากันเหมือนเดิม
สร้างเข้าไหม
แผนกซ้อมา
แดกซ้อยกับ
อย่าแจ้งเพิ่งมาจากตำรวจคิมมาสั่นเพิ่งไปลวนลามเขามาโอ้ยเจ้าก็มักลวนลามเนาะชีวิตเจ้าเนาะ
เอา
ปวดพูดดีเลย
เออ
ล้วนล่ามทุกสถานการณ์เลย
เหลือว่าได้เลย อ่านปินไปเบิด
เข้าแต่ละเม็ดไปใส่ปะ
พี่คิมช่วงเสืออ้อยได้ติดตาม
อ่ะ
เรื่องน้องแตงโมบอก
พอดีคู่หู
ไม่ได้ติดตามเลย
ขุดไม่เป็นนะครับก็เลยให้ลูกพี่ลองทำให้ดูนะครับอ่ะ
โอ้ หลุดคามือ
เก่งแตกเป่าแตกก็ได้เก่งในกับบริไซ
โอ้ยเดี๋ยวคุณครูคิมก็อ่านกินอีกดอกว่า อย่าทางกว้างไร
โอ้ทรงคือทรงคือ
มันต้องใช้ระดับนี้โอ้ย มันต้องใช้ช่างระดับนี้ เอาจากไหนไปเนี่ย
จังไดต่อบัดนี้
หันใส่หันขวา โอ้ยนั่น
นั่น
บอก
เริ่มโวยวายแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นท่อ สามท่อนี้นะครับเอาลงไปวาง ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอึบเดียวอีกอึบเดียว โอ้ใจสู้อีหลี เพื่อลูกเพื่อลูก ถอนหายใจ
พี่ชิดบอกเพื่อลูกนี้ขุดลงไปอีก2 เมตรยังได้เลยอะ
นี่
บอกอยู่หัน มา เสาะได้สู้ป่ะเนี่ย
เป ลี่ยนกะไปเลย
เสาะได้ป่ะเนี่ยเด้อ
เอาคือเปลี่ยนไว้แท้
เสาะมันได้แล้วนะ
โอ้
ความลึกขนาดละ
ซอล่องบ่
เสาะขอบเสาะขอบ
เปลี่ยนกะอย่าเอา
โอ้ย
เจ้าลงไป
เสาะขอบไปเร็ว
เนาะ
ลงไปเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
เอา อย่างวะ
นี่ยังว่าเปลี่ยนไว้เหรอวะ
เออ มันจะได้มีส่วนร่วมกันทุกคน
เอามีดตัดอัน เอามีดตัดงานหน่อยก่อน มันสิได้มีส่วนร่วมกันตัวบัดสิว่าคุยได้เด้อโอ้ยของน้ำนี่ข่อยละเป็นคนขุดว่านี่ปะ
เออ
ในคุยได้คือยังพอจะทนได้ไหม
เอาคือหอบ
จัก
เป็นคนว่างพอก็ได้
ข่อยเป็นคน เอาเร็วๆโอ้ แต่งานแต่ละคนไปคนนะ สุดยอดสุดยอด
เอาเนี่ย
ติด
งานมาอีกแล้ว
เอาสำนีละสัน ไม่
เขาตัดไปให้มันก็เชื่อมไปดิ คือพยพล
โอ้โหทำไมมันมีแต่งาไม้เต็มเลย
เอาอันนี้เข้าไปลงจัดการมัน เออใกล้แล้วใกล้แล้วเอาแค่ ถึงพื้นกลางเออสมาละ
ถึงนี่บ่
มันนี่ก็สิหายได้ไปคนลงไปลงไป
<laughs>
โอ้เพื่อนกันถึงผมคือกับ
เพื่อนก็สิสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย
ผมเที่ยวพ่อหมูกันเลยหรอก
ถ้าเรานึกถึงกระติกน้ำแข็งเราก็จะขุดแรงขึ้นเลย
สร้างแรงบันดาลใจ เอาอันนี้ก็เพื่อหลานเพื่อหลานเอาสนะ
เออเพื่อร้าน เพื่อน้องต้นอ้อ
เออเพื่อหลานเพื่อหลานไปเอา
เพื่อร้านนี่ไงนี่
แก้เราหัวใจสั่นมา เบิด ยังสั่นยังไม่มี นี่เอาเลื่อยเอามัน
ไม่น่าไปถึงนั่นนะ ถึงไหมพี่ชิดตอนวัด
ถึง
ถึงบ่
อยู่ตัว
ถึง
เนี่ยก็
คือบ่น้อนี่
เด็กพ่อบ่ได้เท่า เด็กพ่อบ่
ใช่ละ ไหนล่ะตัวใหญ่นะ
คือว่าให้น้องไปซื้อให้
นี่ยังมองไม่เห็นเลย
อันนี้เล็กตัวนี้เล็กเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่วะ
ผมนี่เราไปซื้ออยู่คนไหนแต่เพิ่นเราไม่ซื้อไว้เส้นเดียวบอกเขาตัดเครื่อง
มาตรงนี้เหรอ
นู่นมันอยู่แถวแถวบัวนู่นพี่
อยู่
ถึงบ่
135 บาท
นานมันไปแล้ว
นี่ตัวเล็ก
ที่เราไปติดตั้งให้เพิ่นวันสิ้นเดือนได้ ก็ได้เงินใช้ตัว
มันใหญ่ๆว่ายมาตรงนี้เลยเมื่อกี้ นู่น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  เฮ้ยสองตัวนี้ยังเล็กอยู่
นู่นอยู่ใกล้ๆบัวใช่ไหม
นู่นนู่นนู่น
เอาเล็กอันแรกเพราะว่านั่นอันแรก
นู่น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  ถัดจากตัวนี้ไปหน่อย
เราก็ซื้อมันอีกเส้นเดียวก็ได้
ว่ายไปมุ่นถึงหลักครับคุณ มาแล้ว
เสียงบ่ไปร้านบ่
เลี้ยวไป
ที่นี่มันบ่ไปร้านส่งวัสดุบ่ มันจะสิไปเนี่ย โอ้ อันเราไปในพัสดุเขามาส่งไปพัสดุ
วง
ท่านนี้เราก็สนะ
วงสวิงไม่น่าถึง
ทุกหารบ่รับอันนี้
เอา เอา ยังไม่ละความพยายาม เอา
เราตั้งหัวมันนะมันฮ้อน <coughs> มันสิเมาก่อนดิกีมันสิหลายโพด กินก้อนเด้อข้าวขันหิวอ่ะแม่ บ่ได้ยินดอกว่าห้องไว้เชื่อ